ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะฮะก็อยู่กับผม Dark Fox นะฮะก็ในคลิปนี้ผมก็ไม่ได้มาเล่นเกมก็จะมาทำการ <laughs> รีวิวนะก็เป็น Progrise Key Ark Zero One นะก็มาจากเรื่อง Kamen rider zero one นะฮะแต่ว่า key นี้คือเป็น key ที่พี่จีน ทำขึ้นมานะฮะก็เป็นของแบบของโมนั่นแหละเป็นของก๊อปนั่นแหละนะฮะก็ คลิปนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวกันว่ามันมีข้อดีและข้อเสียยังไงนะสำหรับเจ้า Progrise Key ของจีนอันนี้นะฮะก็ ผมว่าดีไซน์ทำออกแบบมาโคตรสวยผมบอกแล้วโคตรสวยแบบสุดๆเลย <laughs> ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงชิปตรงเนี้ยผมว่ามันทำมาแบบคล้ายๆ DX เลยฮะ เนี่ยฮะแบบ <laughs> ยังสวยอะโอ้โหแม่ง โอ้พี่จีนทำแบบขนาดนี้เหรอเนี่ยสมัยนี้ฮะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ฮะ detail จัดว่าสวยงามมากๆฮะอย่างกับ DX เลย โอ้เป็นโคตรเทพอะ แล้วก็ข้อเสียของมันก็คือลำโพงมันจะเบานิดนึงฮะเบากว่า DX นะฮะ <laughs> ลำโพงกากมาก <laughs> บอกตามตรง มันก็นะ คุณภาพก็ได้เท่านี้ก็ถือว่าดีแล้วฮะสำหรับของก๊อปนะฮะจากจีนนะฮะ แต่มันสวยผมว่ามันสวยนะสวยมากๆฮะไอ้ตรงหน้าตรงเนี้ย หน้าของ Ark 1วิธี Ark Zero One นะฮะ ก็คือคีย์นี้มันมาจากเรื่อง Kamen rider zero one แต่ว่ามาจาก ในเวที stage อะใน stage show นะออกมาใน stage show นะ Ark Zero One อะก็ไม่มีในซีรีส์แล้วก็ใน The Movie ก็ไม่มีนะฮะตัวนี้ <laughs> โอเคก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับเจ้าคีย์Ark Zero One นะฮะงานก๊อปนะฮะก็จัดว่าสวยงามมากๆเลยนะฮะ โอเคแล้วก็ไปทำการฟังเสียงกันเลยดีกว่านะฮะไปกันเลย
Arc Rise Hoppers ability.
これは私の中の悪意。感じるわ。私の心に宿る愛しきアーク様を。仮面ライダーは私が滅ぼす。
ต่อไปจะไปเล่นกับ Zero One Driver กันดีกว่าโอเคฮะมา แล้วก็ไปสแกนตรงนี้ฮะ ประมาณนี้เอาเฮ้ยแต่ก่อน <laughs> ไม่เอาสไลด์โอเคฮะต้องประมาณนี้อันนี้คือข้อเสียนะ
変身。
Progrise. Final conclusion. Arc Rising Hopper.
A jump to the sky to gain hatred.
เสียงโคตรเท่แล้วฮะ แล้วก็ลองใช้ท่าไม้ตายกันเลยดีกว่าฮะก็รอให้แสงมันหมดก่อนแป๊บหนึ่งนะ รอให้ตรงนี้มันหมดไปฮะแล้วก็กดเลย
Rising.
โอเคฮะ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับเจ้า Key Ark Zero One นะฮะ ก็จัดว่า พี่จีนทำออกมาได้ดีมากๆครับแต่ว่าข้อเสียมันก็คือตอนที่ใช้ท่าไม้ตายอะก็คือมันหน่วงเวลาแบบ <laughs> นะ มันแบบไอ้ Impact มันมาก่อนนะคำว่า Impact อะมันมาก่อนนะมันมาปะทะกันเลย <laughs> คำว่า Arc Rising อะแล้วก็ Impact มาเลยฮะ ก็ถือว่าเป็นข้อเสียของคีย์อันนี้แล้วกันนะ เป็นคีย์ของพี่จีนนะครับขึ้นมานะฮะ ก็ ทำได้เท่านี้ก็ถือว่าดีแล้วฮะใน <laughs> ราคา 400 กว่าบาทนะนี่ผมซื้อมาในราคา 400 กว่าบาทนะฮะ ก็ ของแท้นะฮะมันประมาณสัก 900 ถึง 1,000แล้วก็อีกแบบที่มันมีแบบเป็นแผ่นซีดีอ่ะนะฮะก็ประมาณสัก 2,000 อัพ <laughs> มันโคตรแพงเลยฮะคีย์อันนี้ แต่ก็นะมัน ก็แล้วแต่คนว่าจะซื้อแบบไหนฮะถ้าเกิดใครงบน้อยก็จัดคีย์ของพี่จีนก็ได้ถ้าเกิดใครแบบมีตังค์เหลือๆก็ <laughs> ซื้อของแท้ดีกว่านะฮะโอเคฮะก็ ถ้าสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนละกันผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันนะก็บ๊ายบาย